แกงปลาหมึกสดๆจาก ทะเล มามาทุกคนค่ะหอมมากค่ะ สาวอุบล เจ หนึ่ง Official สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนจ้าพี่น้องจ้า วันนี้เจอกันว่าอีกแล้วนะคะ เราจะทำผัดพริกแกง ปลาหมึกใส่ถั่วกันนะคะหมึกสดๆเลยนะคะทุกคนคะแล้วก็มีถั่วฝักยาวเนาะแล้วก็มีพริกแกงเผ็ดทุกคน แล้วเราก็จะมีน้ำตาลทรายผงนัวแล้วก็รสดี ซอสแล้วเราค่อยใส่ทีหลังนะคะทุกคนเรามาลงมือหั่นปลาหมึกด้วยกันนะ หั่นปลาหมึกหั่นถั่วให้เสร็จก่อนนะคะล้างก่อนนะทุกคน ค่อยหั่นปลาหมึกเนาะจะได้ไม่สกปรก ไปเลย แล้วนะคะทุกคน ใบมะกรูดฉีกก็เรียบร้อยแล้วนะหั่นปลาหมึกด้วยกัน ตัวใหญ่ๆเลย ล้างทำความสะอาดก่อนนะคะหั่นปลาหมึกล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะบั้งนะทุกคนค่ะ ทำให้มันเป็นสวยๆเป็นแว่นๆนะคะ ดูสิค่ะทุกคนกรีดไปเลยนะตามใจฉันไปโลด ทำทานเอง จะได้สวยค่ะ เพราะหมึกตัวใหญ่หมึกสวยมาก หมึกทะเลพาร่าค่ะพี่น้องค่ะจากเรือชาวประมงนะหาเองค่ะทุกคนโลละสามร้อยห้าสิบราคาอาหารทะเลจะไม่เท่ากันนะไปบอกพิกัด เรื่องซื้อ หมึกอยู่นะคะกับกุ้งเข้าไปดูได้นะ ทุกคนใครมาเที่ยว บ้านฉางระยองค่ะ มาดูกันตอนเสร็จนะทุกคน ตอนใหญ่ๆหน่อยหมึกตัวอ้วนๆทุกคน เพลินเลยหั่นเพลินสดนะคะ ใหญ่มากนะทุกคน คือสดแห้งเลยเนี่ยพี่น้องคะคือเห็นตอนเป็นเด็กน้อยเนาะ ทุกคน เตรียมตัวไปผัด หมึกด้วยกันผัดพริกแกงหมึกใส่ถั่วนะทุกคน ก็มาดูทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะไปผัดกันเลยนะทุกคนหมึกสดๆค่ะถึงขั้นหมึกสดเนาะหั่นถั่วแล้วก็เครื่องปรุงเนาะน้ำตาลทรายรสดีหมูแล้วก็ ผงนัวนะทุกคนผู้ใดบ่กินอย่าใส่เด้อแล้วไว้ก็ใส่พริกแกงสิบบาทแล้วก็ซอสหอยแล้วก็ซอสฝาเขียวและน้ำปลาไปผัดกันเลยค่ะทุกคนค่ะไปลุยค่ะ ลงมือผัดกันเลยเราก็ใส่น้ำมันก่อนนะทุกคน ตั้งให้ร้อนใส่พริกแกงใส่ปลาหมึกจวดจัดฟัดบึ้มเลยค่ะแกง ใส่ลงไปค่ะ ผัดให้หอมก่อนแล้วเราก็ใส่ เอาปลาหมึกลงไปค่ะ ไปเลยทุกคน แต่ว่าปลาหมึกปลาหมึกสะดุ้งเวลาเขาใส่ซอสให้เราค่อยปรุง ค่ะ เชียร์ ตรงนี้ ผัดพริกแกง ใส่ถั่ว ไปเลยค่ะ ใส่ถั่วแล้วก็ปรุงไปเลยค่ะเครื่องปรุงลงไป ตรงนี้แล้วก็จวดจ้าใส่ผักกระทะลงไป ซอสหอยลงไปคนค่ะ คนเลยนะอันนี้ก็หอมแล้วนะทุกคนนี่ ปลาหมึกเราสดนะ เติมน้ำไปจากหน่อยเพื่อความหอมก็เจาะ เยี่ยตัวนี้น่าจะแบบหอมมากทุกคน ทานข้าวด้วยกันแล้วเราให้ชิมแบบทุกคน ว้าว แกงปลาหมึกสดๆจาก ทะเล มามาทุกคนค่ะ หอมมากค่ะ สุดๆหอมสุดๆเติมน้ำจากหน่อย แล้วเราก็ชิมเบิร์ชิมเบิร์ค่ะแต่งได้ที่แล้วใส่ใบมะกรูดลงไป ทุกคนโคเลโคเลตักจานเสิร์ฟค่ะปลาหมึกผัดพริกแกง เห็นบ่ โอเคทุกคนค่ะกินด้วยกัน นี่ปิดแก๊สเลยค่ะ ตักเสิร์ฟแล้วนะทุกคน เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องค่ะปลาหมึกผัดพริกแกงเราก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะว้าวหอมมากแซ่บตักแดด ว้าวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย